สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับวิชาศิลปะในเรื่องของทัศนธาตุของชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ ทัศนะนะคะ เรามาดูกันว่าทัศนธาตุหมายถึงอะไรนะคะ ทัศนธาตุ ทัศนะหมายถึงการมองนะคะ ทัศนธาตุในทางทัศนศิลป์จะหมายถึงส่วนประกอบของศิลปะที่มองเห็นได้ด้วยตานะคะ ประกอบไปด้วย จุด เส้น รูปร่างรูปทรง สี น้ำหนัก พื้นผิว พื้นที่ว่าง และแสงเงาค่ะ จุดนะคะ เป็นส่วนประกอบที่มีขนาดเล็กที่สุดในทัศนธาตุ ไม่มีความกว้าง ความยาว ความสูง ความหนา หรือความลึก แต่บางครั้งการจุดด้วยอุปกรณ์ที่มีความต่างกันนะคะ เช่น การจุดด้วยดินสอ ปากกาเมจิก หรือพู่กันนะคะ ก็จะทำให้เกิดขนาดที่ต่างกัน เกิดความกว้าง ความยาวได้ค่ะ จุดจัดเป็นองค์ประกอบพื้นฐานขององค์ประกอบอื่นนะคะ คือการนำจุดมาเรียงต่อกัน ก็ทำให้เกิดเส้นได้ค่ะ เราจะมาดูสองภาพตัวอย่างด้านล่างนะคะ เป็นภาพที่เกิดจากการจุดนะคะ ภาพด้านซ้ายที่เป็นภาพต้นไม้ ศิลปินใช้การจุดที่มีการจุดขนาดเล็กกว่าภาพด้านขวาที่เป็นรูปส้มนะคะ จะทำให้ภาพต้นไม้ดูละมุน ดูเหมือนจริง และละเอียดมากกว่าภาพส้มที่ใช้การจุดขนาดใหญ่ จะทำให้เห็นพื้นผิวของภาพที่ดูขรุขระและความหยาบของการจุดได้ชัดเจนกว่าภาพต้นไม้ค่ะ ต่อมานะคะ เส้นเกิดจากการเคลื่อนที่ของจุดหรือการนำจุดมาเรียงต่อกัน เกิดเป็นเส้นที่มีมิติเดียว มีความยาว แต่ไม่มีความกว้าง ทำหน้าที่เป็นแกนหรือโครงสร้างของรูปร่างรูปทรง และสามารถให้ความหมายแสดงความรู้สึกหรืออารมณ์ได้ ได้แก่ เส้นตรงแนวตั้ง ให้ความรู้สึกแข็งแรง สูงเด่น สง่างาม และน่าเกรงขามค่ะ เส้นต่อมานะคะ เส้นตรงแนวนอน ให้ความรู้สึกสงบ ราบเรียบ กว้างขวาง หยุดนิ่งค่ะ และเส้นตรงแนวเฉียง ให้ความรู้สึกไม่ปลอดภัย การล้มหรือการไม่มั่นคงค่ะ เส้นโค้งนะคะ ให้ความรู้สึกอ่อนโยน นุ่มนวล ต่อมาเป็นเส้นคลื่นนะคะ จะคล้ายกับเส้นโค้งแต่ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว ไหลลื่น ร่าเริง และต่อเนื่องค่ะ เส้นประนะคะ ให้ความรู้สึกขาดหาย ลึกลับ ไม่สมบูรณ์ แสดงส่วนที่มองไม่เห็น ส่วนเส้นขดหรือเส้นก้นหอยนั่นเอง ให้ความรู้สึกหมุนเวียนหรือมึนงงค่ะ เส้นหยักให้ความรู้สึกขัดแย้ง น่ากลัว ตื่นเต้น หรืออันตรายแปลกตานะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องรูปร่างรูปทรงหนึ่งในส่วนประกอบของทัศนธาตุ รูปร่างรูปทรงต่างกันยังไงเราไปดูกันนะคะ รูปร่างรูปทรงหมายถึงเป็นผลที่เกิดจากการนำเอาเส้นลักษณะต่างๆมาประกอบกัน เรามาดูรูปร่าง รูปร่างหมายถึงการนำเส้นมาประกอบกันให้เกิดความกว้างและความยาว ไม่มีความหนาหรือความลึก มีลักษณะสองมิติ ซึ่งมีลักษณะแบนราบ ไม่แสดงน้ำหนักแสงเงาค่ะ แบ่งเป็นรูปร่างสามประเภทนะคะ ได้แก่ รูปร่างที่หนึ่ง รูปร่างธรรมชาติค่ะ ได้แก่รูปร่างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ พบเห็นได้ทั่วไป เช่น รูปร่างคน รูปร่างสัตว์ ต้นไม้ ดอกไม้ ใบไม้ค่ะ ส่วนที่สองนะคะ รูปร่างเรขาคณิต ได้แก่รูปร่างที่แสดงออกมาแบบเรขาคณิต เช่น รูปร่างสี่เหลี่ยม รูปร่างวงกลม รูปร่างสามเหลี่ยม รูปร่างห้าเหลี่ยม รูปร่างแปดเหลี่ยมค่ะ ส่วนสุดท้ายของรูปร่างนะคะ ได้แก่รูปร่างอิสระหรือรูปร่างดัดแปลงค่ะ คือรูปร่างที่เกิดจากการดัดแปลงหรือตัดทอนจากรูปร่างธรรมชาติหรือเรขาคณิตค่ะ ที่แสดงถึงความเป็นอิสระตามอารมณ์ในการสร้างสรรค์งานนะคะ ตัวอย่างนะคะ เช่น รูปร่างของน้ำ ก้อนหิน หรือก้อนเมฆค่ะ ส่วนรูปทรงนะคะ รูปทรงหมายถึงการนำเส้นมาประกอบกันให้เกิดความกว้าง ความยาว ความหนา หรือความลึก มีลักษณะแน่นทึบแบบสามมิติ หรือสามารถมองเห็นได้ทุกด้านค่ะ รูปทรงในทางศิลปะนะคะ แบ่งได้สามประเภท คือ รูปทรงธรรมชาติ คือรูปทรงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีโครงสร้างเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ ยกตัวอย่างเช่น รูปทรงของสัตว์ รูปทรงของใบไม้ ดอกไม้ หรือว่ารูปทรงของคนนะคะ รูปทรงเรขาคณิตนะคะ คือรูปทรงที่เกิดจากการสร้างสรรค์ของมนุษย์ มีลักษณะเป็นเหลี่ยมเป็นมุม ได้ถูกนำมาใช้เป็นองค์ประกอบพื้นฐานทางทัศนศิลป์ เช่น สิ่งก่อสร้าง อาคารบ้านเรือน โต๊ะ หรือเก้าอี้ค่ะ ส่วนสุดท้ายของรูปทรงนะคะ คือรูปทรงอิสระหรือดัดแปลง เป็นการดัดแปลงหรือตัดทอน คือรูปทรงที่มีความเป็นอิสระ ไม่ตายตัว ไม่มีโครงสร้างที่แน่นอน สามารถเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมได้ เช่น รูปทรงอิสระของก้อนเมฆ รูปทรงอิสระของน้ำ หรือรูปทรงอิสระของก้อนหินค่ะ และรูปทรงดัดแปลงนะคะ ยกตัวอย่างก็คือ รูปทรงดัดแปลงของรองเท้า หรือว่าโคมไฟที่ยกตัวอย่างไว้ในภาพด้านล่างนะคะ จะเห็นว่าการดีไซน์โคมไฟนั้นเป็นการดัดแปลงที่แตกต่างกันและหลากหลายค่ะ ในส่วนประกอบสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือพื้นผิวหรือ texture เป็นหนึ่งในส่วนประกอบของทัศนธาตุ เราไปดูกันค่ะว่าพื้นผิวหมายถึงอะไร พื้นผิวหมายถึง ลักษณะของบริเวณผิวหน้าของสิ่งต่างๆ ที่เมื่อสัมผัสแล้วสามารถรับรู้ได้ว่ามีลักษณะหยาบ ขรุขระ เรียบ มัน ด้าน เนียนนุ่ม หรือว่าสาก พื้นผิวจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน ลักษณะที่สัมผัสได้ของพื้นผิวจะมีสองประเภทดังนี้ค่ะ พื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยมือ หรือเรียกว่ากายสัมผัส เป็นลักษณะพื้นผิวที่เป็นอยู่จริงๆของผิวหน้าวัตถุนั้น ส่วนพื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยสายตาหรือจากการมองเห็น จะไม่ใช่ลักษณะที่แท้จริงของผิววัตถุนั้น เช่น การวาดภาพก้อนหินบนกระดาษ จะให้ความรู้สึกมองเห็นเป็นก้อนหิน แต่เมื่อสัมผัสไปแล้วจะเป็นพื้นผิวเรียบของกระดาษค่ะ เรียกการสัมผัสนี้ว่าการสร้างพื้นผิวลวงตาค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องของทัศนธาตุในเรื่องของจุด เส้น รูปร่างรูปทรง และพื้นผิวนะคะ เป็นสี่ส่วนองค์ประกอบแรกของทัศนธาตุ และเราจะมาต่อในส่วนที่เหลือกันสัปดาห์หน้านะคะ ในอาทิตย์นี้นะคะยังไม่มีการบ้านนะคะ แต่ว่านักเรียนสามารถทบทวนบทเรียนกันได้ในวิดีโอนี้นะคะ ส่วนประกอบอื่นๆเราจะมาเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ